อยู่ทุกวันนี้ นะครับ มันไม่มีลังมาตรฐาน แล้วก็ลังแต่ละประเภทเนี่ย พอไปส่งลายหนึ่งก็ต้อง ต้อง sorting กันอะ แล้ว คือต้องจัดเรียงใหม่ เหมือนก็ต้องเอาคนหยิบ เอาไปถึงที่นี้มาจากค่าย นม บริษัทนี้ไปถึง retailer รายนี้ต้องไปเรียงใหม่เพราะว่าคนละตะกร้าคนละชุดกันงั้นสิ่งที่ทางศรีไทย อันนี้ผมแชร์ผมมาแชร์ได้แต่ถ้าอยากจะถ่ายก็ถ่ายไปนะครับ ไม่มีแจก เพราะว่ามันเป็น โปรเจกต์ที่พัฒนากับลูกค้าอยู่รายหนึ่งนะครับ ก็เราก็บอกว่ามันควรจะมีลังนมนมมาตรฐาน สิ่งที่เราทำก็คือว่า เราจะดูว่า requirement คือความต้องการมีอะไรบ้าง แล้วดีไซน์เราควรจะบอกอะไรบ้าง แล้วเราไม่มีมี solution ของลังนม ลังนมพาสเจอร์ไรซ์เนี่ยครับที่ต้องใส่โยเกิร์ตได้ด้วย ถูกไหมครับ สินค้าที่เป็นพวก chill นะครับ แล้วสิ่งที่ดีที่สุดในการออกแบบมันมี solution กี่ solution นะครับ ผมอธิบายไปนิดนึง วิธีการทำโปรเจกต์นะครับ ที่เราคุยกับลูกค้าก็คือว่าลูกค้าบอกว่ามีลังที่เป็น crate สำหรับ dairy เนี่ยพวก นมพาสเจอร์ไรซ์กับพวกโยเกิร์ตเนี่ยมีหลากหลาย standard มาก อย่างแรกเลยทีมทีมของศรีไทยจะเข้าไป get requirement ว่าลูกค้าอยากได้อะไรบ้าง แล้วไปดูวิธีการตั้งแต่ผู้ผลิตจนถึง retail เลยว่าตะกร้าที่เขาใช้เนี่ยเขา handling กันยังไงบ้างวิธีมีวิธีการใช้ยังไงบ้างนะครับ หลังจากนั้นก็จะมาทำ prototype ให้ แล้วพอ prototype กับ concept เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะค่อยไป test lot ก็คือทำต้นแบบมาให้ แล้วก็ ส่งให้ operation ลอง testing ดู นะครับ หลังจาก testing แก้แบบมันเสร็จแล้วเนี่ย ถึงจะ confirm ว่าแม่พิมพ์ชุดนี้ นะครับ เราจะใช้จริงใน operation ดังนั้นเวลาออกแบบ get requirement กับตอนตอน testing เนี่ย น้องที่อยู่ ในระบบตั้งแต่ ฝั่งผู้ผลิต จนถึงฝั่ง คนขายคือ retail เขาจะได้สัมผัสตะกร้าที่เป็นตะกร้าต้นแบบหมด อันนี้เป็นโปรเจกต์ที่ที่ยัง on อยู่นะครับ พอดีด้วยภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ลูกค้าก็ยังตามความคืบหน้าโปรเจกต์นี้อย่างค่อยๆตาม เพราะมันเป็นเรื่องใหม่นะครับ อย่างนี้ครับ requirement แรกของการออกแบบ Product สินค้าที่ที่เป็นลักษณะของสินค้าคือ หนึ่ง เป็น liquid container คือหมายถึงว่านมพาสเจอร์ไรซ์เนี่ยมันเป็นของเหลว สอง ต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็น chill นะครับ สาม อุณหภูมิต้องสม่ำเสมอ ไม่ใช่เหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะครับงั้นสินค้าที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือโจทย์ Requirement แรกมี สาม ข้อนะครับ อันที่ สอง ตัว crate หรือตัวคอนเทนเนอร์เนี่ยความสามารถในการบรรจุเนี่ยนะครับต้องรองรับกับสินค้าทุก เอส เค ยู ได้ เราคุ้นเคยกับคำว่า เอส เค ยู นะครับ หรือบางที่เขาใช้ item แล้วก็ Marketing บ้านเราเก่งมาก Variety เยอะ สองร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร สี่ร้อยแปดสิบ แปดร้อยสี่สิบ แล้วขวดนมพาสเจอร์ไรซ์สังเกตไหมครับ shape แปลกๆเยอะ shape ให้สวย คือทานแล้วถ้าเป็นนมสำหรับสุภาพสตรี พยายามทำ shape ให้มันมีเอวนิดนึง ทานแล้วจะได้รู้สึกว่าโอเค มันจะมีเอวอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้อันนี้ผมพูดกับคุยกับทางทางค่ายผลิตพาสเจอร์ไรซ์จริงๆ บอก design marketing ต้องเป็นอย่างนี้จริงๆเลย ตอนแรกผมก็บอกเฮ้ยจับสะดวกหรือเปล่าไม่ใช่ทำให้มีความรู้สึกว่าทานนมแคลอรี่ต่ำแคลเซียมสูงนะครับ สุขภาพดีแล้วจะมีเอวนะครับ อันที่สองก็คือ รับจากขวดได้แล้วเนี่ยต้องรับกับพวกกล่อง มันมีของที่เป็นพาสเจอร์ไรซ์ที่เป็นกล่องกระดาษนะครับ แล้วก็เป็นแกลลอนอีกนะครับ เวลาเอาพวกนี้เอามารวมเนี่ย ตัว crate หรือตัวคอนเทนเนอร์เนี่ยต้องรองรับทุก เอส เค ยู แบบนี้ได้ รวมถึงก็ต้องไปนั่งคุยกับผู้ประกอบการที่ผลิตค่ายนมว่า อนาคตจะมีไซส์แปลกๆไหมนะครับไซส์เล็กไม่ว่า แต่ถ้าเป็นไซส์ใหญ่กว่า สี่ ลิตรเนี่ยมีปัญหา เขาบอกไม่รู้ไม่ทราบว่าจะมีหรือเปล่านะครับ ก็ก็เป็นเรื่องของอนาคตไปนะครับ สิ่งที่ทำถัดไปก็คือเรื่องของเราดูทุกค่ายเลยครับ อย่างเช่นไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเห็นไหมครับ ค่ายนมที่ active อยู่ในนี้นะครับว่ามันเหมาะสำหรับ Major K Supplier พวกนี้ไหมนะครับ ผมก็จะเข้าไปคุยกับแต่ละรายที่อยู่ในส่วนของ Marketing and Sales แล้วก็ Supply Chain ของค่ายผู้ผลิตนมพวกนี้นะครับว่าเฮ้ยแบรนด์พวกนี้เรากำลังดีไซน์อยู่ เขามีอะไรที่เป็น concern ไหมนะครับ เห็นไหมครับว่าเวลาไปทำเรื่องตะกร้าเรื่องเดียวเนี่ยเรื่องของ supply chain collaboration มันเป็นเรื่องสำคัญมาก ความร่วมมือไม่ใช่เราไปอยากจะไปรู้ว่า Product ใหม่ของเขาจะเป็นอะไร แต่เราบอกโจทย์เลยว่าเราอยากมีแบบนี้เพื่อให้ทุกคนใช้แบบมาตรฐานเดียวกันนะครับ ถัดไปก็คือสิ่งที่ต้องดูนะครับ ตะกร้าพวกนี้เนี่ยมันต้องดูทั้งระบบนะครับ อย่างแรกเลยคือมันเหมาะสำหรับบางที่เนี่ยใช้ใช้ dolly แล้วนะครับ คือ picking บน dolly ได้ไหมนะครับ dolly ที่จะเป็นพลาสติก หรือเป็น dolly ที่เป็นโลหะก็ตามนะครับ วางแล้วมันไปใช้ร่วมได้ไหม อันที่สอง ถ้าวางบนพาเลตเนี่ย ฟอล์กลิฟต์ประเภทไหน ที่จะใช้นะครับ อันที่ สาม ก็คือวางบนพาเลตแล้ว มันวางใช้ร่วมกับ คือ shield เนี่ยที่เป็นตะกร้าที่เป็น ลังนมเนี่ยมันไม่ได้ไปตัวอิสระตัวเดียว มันอาจจะมีสินค้าที่เป็นเนื้อสัตว์ เพราะเขาต้อง compact ไปพร้อมกัน นะครับ shield พวกนี้มันเรียงกับตะกร้าผู้อื่นได้ไหม ก็คือมันต้องใช้ร่วมได้ สุดท้ายก็คือรถบรรทุกที่ส่งเนี่ย ขนาดเท่าไหร่ เพราะว่าเวลาเรียงบนรถบรรทุกเนี่ย มันต้องไม่มี space เหลือ เพราะว่าถ้าเป็นมีผมเรียกว่า air dead คือเก็บอากาศไปเนี่ยนะครับ ค่าขนส่งมันจะสูงขึ้นโดยไม่จำเป็นนะครับ Requirement อันที่ ห้า คือเรื่องของ health and safety ตัวน้ำหนักในการ fill กับการยกให้ง่ายเนี่ย เราทราบใช่ไหมครับว่า น้องๆที่เป็น staff ในการยกของเนี่ย ถ้าหนึ่งต่อ handling กันในการยกต้องไม่เกิน ยี่สิบห้า กิโลกรัม ของกฎหมายแรงงาน ยี่สิบแปด ประมาณนั้นน้อยกว่า ยี่สิบแปด กิโลนะครับ ผมยังไม่ได้อัปเดตว่าล่าสุดเนี่ยเขาเขาลดจำนวนกิโลต่อ handling หรือเปล่า อันนี้คือกฎหมายแรงงานนะครับ อันดับที่ หก เรื่องเป็น requirement ก็คือ ต้อง save การขนกลับด้วย ไม่ใช่ส่งตะกร้าไป หนึ่งเที่ยว ขนตะกร้าเปล่ากลับหนึ่งเที่ยว อันนี้คือโจทย์ที่เขาบอกว่าต้อง save ค่าค่าขนกลับ อันที่สอง ง่ายต่อการล้าง นะครับ คือ operation แล้วเนี่ยต้องเรื่องเรื่องของ crate washing เดี๋ยวจะมีเรื่องตะกร้าในการล้างเนี่ยทำชำระ ให้มันพร้อมใช้งานเนี่ย เราไม่ได้ใช้คนฉีดแบบ คนฉีดน้ำ ความดันสูงแล้วฉีดฉีดไปแล้วก็จบนะครับ มันมันฉีดด้วยคนไม่ไหวล้างด้วยคนไม่ได้ มันจะมีเครื่องล้าง แล้วเครื่องล้างเนี่ยก็ต้องดีไซน์ขนาดให้ขนาดของตะกร้าให้ match กับเครื่องล้างที่เป็นสายพานวิ่งเข้าไป แล้วก็ถัดไปก็คือเรื่องของ สามารถ save space ได้ทั้ง operation นะครับ ดังนั้นเวลาทำ crate solution เนี่ยสิ่งที่เรามอง เราอยากได้ crate ที่เป็น optimize ในเชิงของ logistics กับ supply chain เราเราคุ้นเคยกับคำว่า optimize แล้วกันนะครับ ไม่อยากแปลนะครับ optimize มันก็คือหนึ่งไซส์ ขนาดของมัน สอง easy handling ก็คือยกง่าย สาม ดูเรื่อง logistics นะครับ สี่ ดูเรื่องน้ำหนัก ห้า ดูเรื่องความแข็งแรง ปัจจัย ห้า ส่วนเนี่ยทำยังไงที่จะออกแบบตะกร้า แล้วลงตัวกับ กับปัจจัย ห้า เรื่องนี้นะครับ เวลาเราทำดีไซน์เนี่ยนะครับ เราดีไซน์ดีปุ๊บไปผลิตดูการ การใช้ร่วมแล้วดูเรื่องเครื่องล้าง แล้วก็ดูเรื่อง optimize มันนะครับ สิ่งที่เราดูก็คือว่าเวลาดีไซน์ทั้งหมดเนี่ยนะครับ เราก็จะดูเรื่องของ airflow ดูเอาเอา requirement กับ constraint ที่เกิดขึ้น และปัญหาที่เคยมีนะครับ เอามารวมกันทั้งหมดนะครับ ตัวหนึ่งที่เห็นชัดก็คือ